สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องทั่วโลกเด้อนะฮะ ทักทายไปทุกหม่องสุบอนครับ เอ่อ เมื่อนี้อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มางานอยู่ เอ่ออำเภอ อำเภออะไรนะอำเภอพนาเหรอ อำเภอพนาครับ งาน <coughs> บวงสรวง หลวงพ่อสำเร็จชัยฤทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ สามสาวศรีวิไลเฮาได้ลองไว้นะครับ มาลองถวายถวายเสียงไว้ มาลองถวายเสียงไว้ กะ <coughs> พระครู่ปัญญาครับ ผู้เป็นหลวงลุงมันก็เลย ให้โอกาส กับสามสาวบ้านศรีวิไลเฮาเนี่ย ได้มาลอง มาลองเขาเอิ้นว่าจังไดเอิ้นลองแก้บนบ่ บ่นะเอิ้นมาลองหยังนะ เอิ้นมาลองถวายเสียงครับลองถวายเสียงอ่ะ <laughs> เอิ้นมาลองถวายเสียงเนาะซึ่งเป็น เป็นเอ่ออย่างที่ คือบอกยังไงว่าบางทีเนี่ยถ้าเรา ไม่มีพื้นที่นะครับบ่มีพื้นที่ให้ไปทำการแสดง ว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ครับช่วงไว้อาลัยเนาะ ช่วงไว้อาลัยแม่ฟ้าหลวงเฮาก็ก็ต้องเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเหตุตามข้องนะครับแต่ว่าก็ ในช่วงที่ มี มองไปมองมาเล็กๆน้อยๆนะครับที่บ่เออกระเลอเกินไป ที่บ่บ่ขัดต่อ ต่อหลักที่เอ่อทางการเพิ่นให้มาเนาะนะครับก็ไปพอได้มีมองยืนมองอยู่ นะครับ <coughs> ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับมาด้วยความคิดฮอดคิดถึง มาหาพี่น้องกันย้อนความหักความแพงนะครับ ตามห้อยกอดออนไลน์มา ก็คือ อย่างที่ ผู้บ่าวผู้บอกไว้ว่าอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับครอบครัวศรีวิไลเฮาก็คืออ้อมกอดทางออนไลน์ ที่พี่น้องมอบให้ครับ ที่พี่น้องมอบให้ทั้งทั้งที่เราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันไม่เคย ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันบ่แม่นลูกพ่อแม่เดียวกันบ่แม่นพี่น้องรวมท้องอุทรเดียวกันแต่ว่าความรักมันโอ้โห ความหักที่พี่น้องมอบให้มันเกินกว่าคำว่าญาติเกินกว่าคำว่าพี่น้อง นะครับ มันเกินกว่ากว่าที่สิอธิบายเป็นคำเว้าได้นะครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ในใจหมดแล้วมันมีคำตอบหมดแล้วนะครับอยู่ในใจเลย คือความหักความแพงนะครับอ้อมกอด ผ่านออนไลน์ที่พี่น้องมอบให้ ผู้อยู่ไกล นะครับ ผู้อยู่ไกลก็ถึงขั้นอยู่ต่างประเทศก็ยังส่งอ้อมกอดผ่านฝ่าผ่านอากาศข้ามภูข้ามผาข้ามทะเลมา มากอดมาซับใจมาซับเหงื่อใจมาซับน้ำตาหัวใจ ให้กับบ้านศรีวิไลเฮา เป็นอีหยังที่ มันเป็นอีหยังที่อธิบายบ่ถูกครับ อธิบายบ่บ่ถูก บางเทื่อมันนั่งงงเลยว่า เอ๊ะ พี่น้องเนี่ย อยู่บ้านศรีวิไลเฮาเนี่ย เขาเจ้าเป็นไผเหรอฮึ เฮาเป็นไผเหรอฮึ มานั่งคิดครับ เขาเจ้าเป็นผู้ใดล่ะ เขาเจ้าคือฮักคือแพงกับไทเฮาคักแท้ นั่งคิดครับ เพิ่นเป็นไผน้อ ผู้นั้นผู้นี้ อืม อย่างแม่จอยจั่งซี้ เลาเสนอโตเข้ามา เอ้า แม่จอยเลาเป็นผู้ใดอ่ะ ตัดชุดให้อีหล่า เงินเป็นแสนแสนเลาก็ตัด ตัดชุดให้น้องปรารถนา ตัดชุดให้น้องไอ้ เอ้า เลาเป็นผู้ใด เฮาเป็นผู้ใด งงครับพี่น้องครับ งง แม้เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี่แฮ่งงงแฮงครับ เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี่แฮ่งงงแฮง ผม ผมอ่านชื่อเลาบ่ออกครับ เดี๋ยวผมถามแม่ผึ้งแป๊บหนึ่งครับ ผมอ่านชื่อเลาบ่ออก ผมอยากขอบคุณเลา อืม เออ แม่ผึ้งครับ พี่อะไรนะเมื่อคืนที่โทรมานะ
ถาวร
โอ้ย พี่ถาวรนะครับ โอ้ย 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 ขนคิงลุก เลาอั่น เลาโทรมา เลาไห้ เลา โอ้ย ข้อย ข้อยก็น้ำตาออกนำเลาแหม เลา เลาโทรมาว่า อั่น เอื้อยขอได้บ่ ขอให้เซาโศกเซาเศร้าได้บ่ เว้า ผมน้ำตาซึมอีหลีครับ เว้า เว้า เว้าความเป็นจริงเลย เอื้อยขอได้บ่ ให้เซาโศกเซาเศร้า ให้เซาพาลูกเศร้า ให้พาลูกย่าง พวกเอื้อยน่ะ สิซอยเอง สิซอยกันออกกันเอง อันเรื่องที่เจ้าเศร้าอยู่ตอนเนี้ย ให้เจ้าเซาโศกเซาเศร้าซา เทิงไห้เทิงเว้าพี่น้อง โอ้ย ข้อยน้ำตาข้อยก็ไหลนำเพิ่น เออ คนอิหยัง สมาอั่น ข้อยก็บ่รู้สิอธิบายจั่งใดเนาะ บ่ บ่รู้สิอธิบายว่าแบบใด พวกเอื้อยน่ะสิออกกันดอก คนละเท่าใดพวกเอื้อยก็สิออกกันดอก เอื้อยคุยกันกับอ้ายแล้วอยู่นี่ว่าซั่น อืม ลิโตน ว่าซั่นว่า โอ้ย ข้อยก็ ข้อยคานขี้โคงอยู่นี่ ข้อยบ่ ข้อยบ่รู้สิเว้าจั่งใดกับเลา ข้อยก็บ่รู้ คือ คือมัน มันตื้นตันในหัวใจ มันคิดว่า เอ้า เอื้อยถาวรเนี่ย เลา เลาเป็นผู้ใดล่ะ เลาเป็นอิหยังกับเราล่ะ สายเลือดก็บ่แม่น พ่อแม่เดียวกันก็บ่แม่น อ้ายเอื้อยญาติพี่น้องก็บ่แม่น เลาเป็นไผล่ะ เลาเป็นคนลาว เป็นคนลาว คนประเทศลาวพู้นเดะครับ แต่ว่าเลาไปได้ดิบได้ดีอยู่พู้นน่ะ อยู่ต่างประเทศ เลามาปลอบใจ เลามาเว้าเป็นหมู่เมื่อคืนนี้ โอ้ย <coughs> บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดครับ ซึ้งในน้ำใจของเลา ซึ้งแฮงครับ ภูเอ้ย เจ้าโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้เด้อหล่า เพิ่นบอกเนาะ ผู้บ่าวภูก็จักสิโทรแบบใดครับ บ่กล้า บ่กล้าโทรหาเพิ่น โทรไปหาผู้นั้นผู้นี้เด้อ เพิ่นสิดีใจเดะ เพิ่นพร้อมอยู่เดะ เบิดทุกคนพร้อม พร้อมที่สิช่วยเจ้าทุกคนว่าซั่นว่า แต่ว่าบัดทีนี้ครับ จักผู้บ่าวภูสิโทรไปจั่งใด ผู้บ่าวภูก็บ่ฮู้ผู้ใด จักสิโทรไปหาไผครับ เออ บ่ฮู้สิโทรไป จักสิโทรไปว่าจั่งใด ก็ได้แต่ครับ ครับเอื้อย ครับเอื้อย ส่ำนั้นล่ะครับ ที่ เพราะจักสิโทรไปว่าจั่งใด จักสิโทรไปเว้าว่าจั่งใด แต่ว่าเลาบอกว่าโทรไปหาเขาเจ้าแหน่ เขาเจ้าดีใจเดะ ที่เจ้าโทรไปเขาเจ้าสิดีใจ แล้วเขาเจ้า คือตอนนี้เนี่ยพวกเอื้อยคุยกันแล้ว พร้อมที่สิช่วย พร้อมที่สิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบ้านศรีวิไลแล้ว เนี่ยครับ คำนี้เฮ็ดให้สะอื้นตึกขึ้นมาเลยครับ สะอื้นทุบๆทุบๆในใจ โอ้ เว้าไปบ่ได้ครับ เว้าคุยกับเลาต่อบ่ได้เลย คือเราคนหนึ่งอะครับ ที่คนที่มันเสียใจมากๆเนี่ยครับ คนที่เสียใจมากๆแล้ว มันได้รับ อ่า คล้ายๆว่าจั่งซี้เนาะ เอา เอาง่ายๆ ต้นหญ้าเนี่ย ที่มันกำลังแห้งเหี่ยวเฉาลงไปใกล้จะตายแล้วเนี่ยนะครับ ต้นหญ้าที่มันเหี่ยวเฉาลงแห้งลงแห้งลงแห้งลงเนี่ย อยู่กลางทะเลทรายเนี่ย มันใกล้จะตายแล้ว จู่ๆมีน้ำฝนเม็ดเดียวครับ หยอดปึ๊กลงมาใส่ โอ้ยครับ ให้พี่น้องลองคิดเบิ่ง มันเขียววืบขึ้นมาครับ มันกองดั่วกองงามขึ้นมา ทันทีเลย สดมันซื่นขึ้นมาครับ ซื่นขึ้นมา มันได้ มันซับน้ำ น้ำใจอันงดงามจากเอื้อยจากอ้าย ย้อยป๊อกลงมาป๊อกเดียวครับ อืม คล้ายๆกับปลาล่ะครับ มันอยู่เทิงโคกมันหายใจวาบ วาบ วาบหายใจปลานะ พอเราเอาน้ำ เราเอาลงไปใส่น้ำปุ๊บ มันก็ลอยแบบเล่นแบบ โอ้ย เป็นจั่งซั้นเลยครับ ตอนนี้ครับ อาการของภู ศรีวิไล ตอนที่คุยกับเอื้อยถาวรนะครับ ตอนที่คุยกับเอื้อยถาวร คือ คือจั่งซั้นเลยว่าต่อไป เพิ่นพร้อมที่สิซัพพอร์ต พร้อมที่สิช่วยเอื้อยถาวร อืม แม่จอยจั่งซี้ครับ เพิ่นออกปากเองเลย แต่ในที่เพิ่นบอกว่าโทรหาผู้นั้นผู้นี้เด้อน้องเด้อ โทรหาผู้นั้นผู้นี้ อันนี้นี่จักสิโทรหาผู้ใดครับ ลุงเทอรี่จั่งซี้ครับ เพิ่นออกปาก สิซอยเหลือ ก็บ่ฮู้ครับว่า ฮู้แต่ว่า ความฮักความแพงของเขาเจ้าน่ะ ที่ที่ส่งมานะครับ ความฮักความแพงน่ะ ที่ผ่านฟ้าผ่านอากาศผ่านฝนผ่านอิหยังมาเนี่ยครับ มันบ่ตกหล่นไปไสเลย นะครับความฮักที่ออกจากใจของเขาเจ้าที่ที่กล่าวมาเนี่ย ทั้งทั้งที่มันผ่านฟ้าผ่านอากาศมาตั้งไกลหลายพันกิโลครับหลายหมื่นกิโล จากขั้วโลกนึงอ่ะ จาก ยู เอส พุ่นอ่ะจากประเทศต่างๆพุ่นอ่ะ มันผ่านมาครับผ่านพายุผ่านมรสุมมา ความฮักที่เขาเจ้าส่งมานะครับมันไม่ตกหล่นแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับไม่ตกหล่นแม้แต่นิดเดียว ห่อปึ้มมาใส่หัวใจของพ่อผู้ มันพองบานโตขึ้นมามีกำลังใจสู้ต่อ หัวใจที่มันแฟบมันเหี่ยวครับ ตอนนี้ มันกลับขึ้นมาสู่ได้คือเก่า ย้อนคำว่าฮัก ย้อนคำว่าแพง ย้อนความห่วงใย ที่บริสุทธิ์ที่พี่น้องทางออนไลน์ ส่งมาให้ ครั้งแรกที่ได้เจอหน้า ครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าเอ่ยถาวรกับเมื่อคืนนี้ครับก็คือได้คุยกันทางออนไลน์ กับเรา มีความรู้สึกว่า โอ้ สัมพ่อเราโทรหาเฮา เรามีใบหน้าที่อิ่มบุญเป็นคนเป็นคนอิ่มบุญครับใบหน้าเรา เป็นคนที่มีจิตใจดี เราทั้งบอกทั้งให้ เราหู ว่าตอนนี้นี่พ่อผู้มีความทุกข์ส่ำใด เราก็ทุกข์นำคือกันแล้วว่า พวกอ้ายพวกเอื้อยพวกอ้ายก็เลยคุยกันว่าอยากซอย โอ้ บ่ฮู้สิอธิบายจังใดครับพี่น้องครับ มัน ก็เลยต้องเฮ็ดคลิปครับเพื่อขอบคุณเพิ่นบุคคลเหล่านี้ครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่า บ้านศรีวิไลเราทุกคนไม่ช่วยกันนะทุกคนช่วยกันนะครับที่ไม่ได้ยกชื่อที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่มอบความฮักที่บริสุทธิ์ให้กับ กับกับบ้านศรีวิไลเฮาทั้งเบิดเลยกับผู้ศรีวิไลกับแม่ผึ้งกับน้องธิดาลาวกับน้องไอ้น้องปาดกับทุกคนที่อยู่ในในเฮือนหลังนี้ นะครับก็คือพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮา คือโฮมกันเลยครับเอิ้นว่าบ้านศรีวิไลเฮาพี่น้องทุกคน นะครับต้องขอบคุณ บ่ฮู้สิขอบคุณแบบใดนะครับบ่ฮู้สิเว้าจังได ก็เหมือนกับว่าสู้เด้อนั่นแหละครับคำว่าสู้เด้อ บ่ฮู้ว่าคำว่าสู้เด้อเนี่ย มันต้องไปผลักดันให้ใจเขาสู้เด้อได้แค่ไหน ฮู้แต่ว่าบอกออกไปเปล่งวาจาออกไปด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยกำลังใจที่อยากสิมอบให้ นี่คือความงดงามของพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮา ที่มอบเข้ามา บ่ลืมครับ บ่ลืม ขอกราบคารวะด้วยหัวใจ คารวะความฮักความแพง ของพี่น้องด้วยหัวใจ บ่มีหยังที่สิเกินเกินไปกว่า เกินไปกว่าอ้อมกอดออนไลน์ของเฮาในตอนนี้ เพราะอ้อมกอดอ้อมกอดนี่เนี่ย มันอบอุ่นแฮง อบอุ่นแฮง น้ำแข็งน้ำก้อนก็ละลายได้ บ่แม่นธรรมดาครับ บ่ฮู้สิไปขอบคุณเพิ่นอยู่หม้องใด บ่ฮู้สิไปกราบหัวใจเพิ่นอยู่หม้องใด ก็เฮ็ดคลิปครับเฮ็ดคลิป เพื่อกลับคืนไปกราบหัวใจของบุคคลเหล่านั้น ที่เว้าถึง พี่พนมจั่งซี้ครับ คุณลุงเทอรี่ลุงลิกะจั่งซี้ครับแม่จอย พี่ถาวรจั่งซี้ครับ หรือเบิดทุกคนเฮานี่แหละครับเบิดทุกคนเฮาที่บ่ได้เอ่ยนามเด้อ นะครับเบิดทุกคนเบิดบ้านศรีวิไลเฮาเนี่ยครับ ผู้บ่าวผู้บ่ฮู้สิไปกราบหัวใจหมู่เจ้าอยู่หม้องใด ก็เลยต้องเฮ็ดคลิปแบบนี้แหละครับเฮ็ดคลิปเพื่อไปกราบหัวใจหมู่เจ้าเด้อ นะครับขอให้ฮู้ไว้ว่า ภู ศรีวิไลคนนี้ มันซึ้งในน้ำใจ มันซึ้งในน้ำใจของพี่น้อง ขอกราบขอคารวะ หัวใจอันงดงามของพี่น้องผ่านตรงนี้ไป เพราะบ่ฮู้สินำไปไสเด้ บ่ฮู้จักสินำไปไสบ่ฮู้หม้องไป อืม ขอพี่น้องฮู้ว่า ทุกถ้อยคำ ที่ผ่านตรงนี้ไป มันคือออกจากหัวใจที่ บริสุทธิ์ เข้าไปกราบแทบหัวใจของพี่ของน้อง ที่มีความฮักที่งดงาม กลับคืนมาให้กับบ้านศรีวิไล คือบอกง่ายๆว่า คันสินำไปกราบทุกคน ไปกราบหัวใจกราบความฮักของทุกคน ก็ไปบ่ถืกดอกครับไปบ่ถืกก็อาศัยช่องทางนี้เข้าไปขอบคุณพี่น้อง สุผู้สุคน ที่ให้ความฮักความแพง ที่ให้ความเมตตา ที่ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือ ถึงแม้ว่า มันสิบ่แม่นมื้อนี้หรือมื้อใดก็ซ่าง อย่างน้อยๆ ความฮักความแพงที่พี่น้องแสดงเจตนารมณ์มาเนี่ย มันก็คือความฮักที่บริสุทธิ์ ที่ผู้บ่าวผู้คนนี้สัมผัสได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับพี่น้องครับ เหนือสิ่งอื่นใดที่ ภู ศรีวิไลคนนี้อยากบอก ผ่านตรงนี้ไป นั่นก็คือ ขอบคุณ อ้อมกอดออนไลน์ ที่พี่น้องทุกคน มอบให้ กับบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ อย่างบริสุทธิ์ใจ คลิปนี้ ขอคารวะหัวใจพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอคารวะความฮักความแพงที่พี่น้องมอบให้อย่างบริสุทธิ์ใจ พวกเฮาบ้านศรีวิไล พ่อภูคนนี้ แม่ผึ้ง สามสาวศรีวิไล ขอฝากความฮักฝากความเคารพตรงนี้ไปกราบแทบหัวใจของพี่น้องสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ